ไม่เล่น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 เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยกัดสายของล้มเลย ไม่เล่นแล้วไปเร็วดินี่
ไม่เห็นไม่เห็น ไอเต้นปิด คุณเป็นสายไหนในวันสงกรานต์ไปดูกันเลย
โอ้ยโฟกัสคนมาเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่ฟิล์มแต่โฟกัสว่านะน่าจะใกล้มาแล้วแหละ พี่ฟิล์มเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย
เสียงอยู่เนี่ยโอ้เติมลมอยู่เนี่ย
ทางสะดวกแล้ววันนี้สงกรานต์ออกบ้านแทบไม่ได้เลยเปียกตลอดเลยเนี่ยปีไหนก็เปียกปีนี้น่าจะรอดอยู่นะ ไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ยฟิล์มนั่นไงนั่นไงมาแล้วยิงเลย
คุณมาเหรอยิงยิงยิง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยนึกว่ารอดแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
กัดไปเราออกไปเลยดีกว่า
โอ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยจะไปทำงานเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยวันนี้วันสงกรานต์ไงครับผม
โอ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ย ว่ากันไม่ได้นะจะเอาอย่างนี้แล้วก็เอายิงต่อเลยเอาตามที่สบายใจ เยอะๆหน่อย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 
โอ้ยฟิล์มอะไรอ่ะ
นี่ไงว่าสงกรานต์ไงโฟกัส
บอกให้ยิงครับทำไมยิงลูกกันด้วยนะยอมไม่ได้ โอ้ยปืนก็ไม่ค่อย ออกดิไม่ยอมไม่ยอม
นี่โฟกัสฉันบอกไว้ก่อนเลยนะฟิล์มเนี่ยไม่ชอบใช้ปืนฉีดน้ำหรอกฟิล์มเนี่ยชอบสาดมากกว่า เพราะว่าแรงทำลายล้างมันสูงมากกว่าไงล่ะโฟกัสไม่เชื่อลองดูไม่เชื่อลองดู
โอ๊ย
ไปเร็วโฟกัสเอ้ย
เฮ้ยฟิล์มมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยกัสโอ้ขนาดนั้นขนคนมาเต็มเลย โอ้ย เออ โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นโฟกัสน้ำเย็นโอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งติดหัวโอ้ยโอ้ยพี่ไม่รอให้ละลายเลยก่อนเลยหรือไงเนี่ยโอ้ยน้ำแข็งเต็มหัวเลยโอ้ย โอ้ยกัดนั่นไงคันนั้นมอไซค์มาแล้วโอ้ยอย่างงี้ก็สะดวกเลยโหตักน้ำพร้อมแล้วไปกันทุกคน
นั่นไงพี่ฟิล์มมาแล้วสาดเลย
ไม่เล่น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 เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยกัดสายของล้มเลย ไม่เล่นแล้วไปเร็วดินี่
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ย
โอ้พี่ฟิล์ม
ฮะ
ทำไมวันนี้มันเงียบเหงาจังเลยอ่ะมีคนผ่านมาก็แค่ไม่ถึง10 คนเลยเนี่ย
นั่นสิโฟกัสที่เราก็ยืนรอมานานแล้วนะ ฟิล์มว่านะแต่เขาไม่มาแล้วเนี่ยตอนนี้มีแต่เสียงเพลงเนี่ยโฟกัสเราเป็นเต้นกันดีกว่า
เฮ้ยเขาตีนะพี่ฟิล์ม
ไป ตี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 เฮ้ยคนเริ่มมาคนเริ่มมาโฟกัสโอ้ยโฟกัสจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกัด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 คนมาแล้วเราฉี่กันดีกว่าเราฉี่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  เอาคนหายหมดเลยคนหายหมดเลยเอาอะไรเนี่ยโฟกัส พอเราหยิบปืนปุ๊บคนหายเลย
นั่นดิพี่ฟิล์ม
เต้นกันต่อดีกว่าไปกันเออไปไป
รอจะไม่
โอ้คนเต็มคนเต็มคนเต็มโฟกัสปืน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 ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ เอากันคนหายไปหมดแล้วเฮ้ยเอาเต้นต่อเต้นต่อเต้นต่อ เฮ้ยเข้ามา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  โอ้ยไม่ทันฉีดเลยไปไหนกันหมด เต้นอย่างเดียวก็ได้วะ ปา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  โอ้ยโฟกัสไม่มีใครเลยเนี่ยฮะ ทำไงดีเนี่ยฮะ
นั่นดิพี่ฟิล์มนี่ยืนรอคนตั้งนานแล้ววะเนี่ย
งั้นฟิล์มว่านะเราเลิกเล่นไหมฮะ
เลิกเล่นเหรอโหพี่ฟิล์มนี่เราตั้งซุ้มขนาดนี้เราต้องช่วยกันเก็บอีกเหรอ
ฮะ เออ
เฮ้ยงั้นโฟกัสว่าเราลงไปแช่นี้กันไหมพี่ฟิล์ม
แม่น้ำ
เออ
ก็ได้ก็ได้
เผื่อมีคนมาแล้วจะได้สาด
โอเค โอ้ น้ำอุ่นกำลังพอดีเนี่ย
เออพี่ฟิล์มน้ำเย็นน้ำเย็น
ฮะ น้ำเย็นน้ำเย็นพี่เพีย
เย็น
โอ้ย
เอ้ย
น้ำเย็นกำลังดี อยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะโฟกัส
โอ้ย ฮะ
อยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ก็ไปเข้าดิพี่ฟิล์ม
แต่ขี้เกียจเดี๋ยวค่อยเข้าแล้วกันนอนก่อน เฮ้ยเย็นสบายนะเนี่ย เฮ้ย ปวดฉี่ไม่ไหวแล้วฉี่เลยแล้วกัน โล่งละไม่ไปห้องน้ำละ
แต่เพราะว่าทำไม เมื่อกี้เราดำน้ำลงไปแล้วมันมีเสียงแบบ อาจจะเป็นเสียงน้ำหรอมั้งหูเราน่าจะอื้อด้วยแหละ
ฉี่ไปเมื่อกี้โล่งมากเลย
ฮะ ฉี่ไปเมื่อกี้เหรอ
โอ้ย ปวดท้องยังเลยเนี่ย
ปวดท้องด้วย
ยังไม่ไปห้องน้ำแล้วกันขี้เกียจ
แต่เราว่า มันก็เริ่มแปลกๆแล้วนะตอนเราลงมาน้ำอย่างเย็นทำไมตอนนี้น้ำมันอุ่นแล้วเราดำน้ำเมื่อกี้ได้ยินเสียง
โอ้ย เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วด้วย
ไม่ออก
เราว่านะเราอยู่ไม่ได้แล้วสงสัยบ่อนี้น่าจะไม่ใช่บ่อเล่นสงกรานต์แล้วน่าจะเป็นบ่อ
เย็นยังเอากันไปไหนอะไม่แช่น้ำด้วยกันเหรอ นี่โฟกัสเราเปลี่ยนจากการสาดน้ำนะยิงปืนฉีดน้ำเนี่ยเรามาปะแป้งกันดีกว่านี่ทุกคนแป้งเรา
ใช่นี่ แป้งเราดิผสมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะจะรอคนขับรถผ่านพอผ่านปุ๊บเราจะวิ่งไปปั๊บเราจะปะปุ๊บวิ่งกลับมาปั๊บ
ใช่ ไปพร้อม
เอาเลยฟิล์ม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
งั้นอย่างนี้เราชาร์จเลยไหม
ชาร์จเลย1 2 3
ไปโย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 ไปโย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 
อะไรกันเล่นอะไรกัน
นี่
โหเล่นแป้งเหรอ
โอ้ย โหมัน
ตายแล้วไม่มีน้ำเลยใช่ไหม
นี่
ไหนขอหน่อยสิยังไง
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
โอ้ยไปดีกว่า
อย่างมันเอากันเล่นแป้งอ่ะ
ได้เลย
มากันลองปากเองดีกว่ามาพี่ขอปากกันเบาๆเนี่ยเบาๆ เบาๆนี่แค่แก้มแค่แก้มอากัดปากกันกลับกัดปากกันกลับ นี่สงกรานต์ต้องอย่างนี้โห ไปกันเดี๋ยวเรารอคนถัดไปแล้วกันฮะมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
กัดแถวนี้มันเงียบจังเลยนะฮะ
ใช่พี่ฟิล์มแต่โฟกัสว่านะถ้าวันเนี้ยเรายืนอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยพี่ฟิล์มก็ดูสิซอยเราไม่เห็นมีใครเล่นเลยคนผ่านก็น้อยน้อย
จริง งั้นฟิล์มว่านะโฟกัสเราเนี่ยไปให้เขาสั่งกันดีกว่าไหมเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเมืองดีกว่า
ก็ดีนะพี่ฟิล์มงั้นโฟกัสขอเป็นคนขับเอง
โอเคได้
เดี๋ยวโฟกัสพาพี่ฟิล์มซิ่งเลย
ไปทุกคน โอ้ย
ขึ้นมา
ครับกางเกงยีนมันโดนน้ำมันตึงมันแน่มันหนักมาก
เดี๋ยวเราให้เขาสาดเลยนะปะแป้งอะไรเลย
ไปพี่ ฟิล์มว่านะแถวเนี้ยคนเยอะมากเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
เข้าไปดีกว่าโอ้ยคนมาชาร์จแป้งโอ้ยโอ้ยอะไรกันโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้โหแป้งเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมามือ
เพิ่งสระผมเมื่อวาน
ตีนะพี่โอ้ โอ้ โอ้โอ้เต็ม เดี๋ยวพี่โอ้ยเดี๋ยว โอ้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 โห
เราไม่น่าไปซอยเมื่อกี้เลย
ใช่โฟกัสไม่น่าเข้าไปเลยดูดิทั้งหัวทั้งตัวเลยเอ้ยเขาวิ่งมาป่าแป้งอีกแล้วเขาวิ่งป่าแป้งอีกแล้ว
นี่เล่นหน้าบ้านดีกว่านะหน้าตึงไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห พิมหาเส้นผมกันไม่เจอเลยตอนนี้เห็นแต่แป้งเลยฮะชุบแป้งทอดกินเลยไหม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน